สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Arena Breakout Infinite กันอีกเช่นเคย โดยวันนี้พวกผมไปลงคลังแสง map แสนนะครับ ในด่าน Armory แล้วก็ดันมาเจอเซตหกนะครับที่มาชาร์จพวกผม แล้วก็เกิดการต่อสู้กันนะครับ โดยที่ฝั่งเขามีเซตหกเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วฝั่งผมสี่ แล้วไปดูกันว่าพวกผมจะสามารถเอาเซตหกตัวนี้ลงได้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเซตหกนี่เป็นเซตที่แบบว่าถึกทนมากเลยสำหรับคลังแสง map แสน ถ้าเจอหมวกขาวทีนี่มีร้องกันนะครับ แต่ถ้ายิงได้นี่ถือว่ารวยจัดเลยนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมรับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
ตอนนี้ยังเข้าเหนืออยู่
น่าจะล้านล้านกว่าแล้ว
โดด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 ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ตรงไหน ตรงไหน
ตรงนี้หน้าผมนี่ทางออกเนี่ย
ล็อกอยู่ ใครดึงระเบิดอะ
ไปทางนู้นแล้วไปทางนู้นแล้วไปทางนู้น
ตายสองตายสอง
พีกเล่นมากนะ
หลังกล่องหลังกล่องพี่
ตายสอง ตาย
หลังกล้องไหน
ระเบิด
ตาย
ผมยิงตายไปสองแล้ว
ไปตัวมาอีกตัว กลับเข้าไปวิ่งกลับเข้าไป
นั่นบอท
อีกตัววิ่งเข้ามาออกตายยัง
อุ้ยอุ้ยเฮียเจ็บเจ็บเจ็บซ้อนหน่อยซ้อนหน่อย
ไม่ช่วยไหน
พีเคซ้อนไปในโฟกลิฟโฟกลิฟโฟกลิฟ
ไปกี่ลูกวะ
อยู่โฟกลิฟต์เหรอ
เออโฟกลิฟโฟกลิฟตัวนึง เหมือนหมวกขาวเลยว่ะไม่แน่ใจนะ
ได้สามได้สามลูกมา
ผมตายไปสองแล้วเอ้ยผมยิงตายไปสองแล้ว
พี่เล่นฝั่งนี้แหละ พี่ยิงตายอีกหนึ่ง
เหลือตัวเดียว เมื่อกี้โฟกลิฟต์เหรอ
เออ
ชัวร์ปะเนี่ยพวกเล็ก
โฟกลิฟมันยิงผมเจ็บมาเนี่ย
ยังไม่ตาย
เออพี่เจ็บไหมกระจกแตกเนี่ย
เห็นก็ได้
น่าจะหนานะ
ใครกินยา
พี่กิน ปาไปเกือบสิบลูกอันนี้เนี่ยระเบิด
บันไดเคลียร์หมดแล้วใช่ไหม
ต้องเคลียร์ไปฝั่งโน้นบ้าง ฝั่งแกนเยอะๆ ตำเน็ต
พี่พี่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเลย
ไกลเลยอะรถถังไกลฮะ
ใช่
รถถังไกลเหรอ
ใช่ใช่
สโมกปิดประตูนึงแล้ว
แก๊สไล่มันก่อน
ในห้อง
หมวกขาวหมวกขาว
มีป่ะในห้อง
มีมีหมวกขาวพี่
แป๊บนึงผมเน็ตให้ผมเน็ตให้แป๊บนึง
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ประตูนู้นประตูนู้นไกลๆรถถัง
แก๊สไปแดก
แกจะเล่นยากเอา
ไม่มีใครดูยาวเลยเดี๋ยวดูยาว
ในห้องไม่เห็นอะใครสโมกอะ ระวังเหลี่ยมตรงประตูอะพี่ถัง
เออ อยู่นู่นอยู่นู่น
ฝั่งไหน
สุดเลยรถถังอยู่รถถัง
ทั้งแก๊สทั้งอะไรไม่ตายเหรอ
อยู่ซ้ายรถถัง
อืม โอ้โหหมวกเด้งหมวกเด้ง
แป๊บนะใจเย็นนะ
ยาวฝั่งนู้นเหมือนจะมาว่ะ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายประตูซ้ายรถถัง อยู่ที่เดิมที่เดิมอุ้ยหูกระโดดแม่งให้นัดเดียวเลยเชี่ย เวลสิบห้า
ยัดปะ
มันอยู่ชิดซ้ายเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ปอดบวมตาย
ดูยาวให้แล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนทางยาวมาเฮ้ยทางนี่มา
ไม่ไม่ บอท
ฮะ
ตรงโฟกหรือเปล่าบอท
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังเดือด
ไม่รู้นะ อ่า
มันไม่ไอไม่อะไรเลยวะ
มันมีที่นี่เหรอ
นี่เปล่าไอ้ที่เป็นสี่ทับสี่อ่ะ
อ๋อ
อุ้ย
บอทผมยิง
ที่กินกันไอ้นี่ไง
ล็อกยาวให้
หน้าผม เล่นหน้ารถให้หน่อย
ดูยาว
คือบอทยังไม่เคลียร์บอทเลยบอทยิง
อ่าเคลียร์ก่อนก็ได้
เนี่ยกระสุนจะหมด
โอ้โหบอทยิงดำสามสอง
แม่งหนาแค่เอ้ยเทรดไม่ได้ก็เราบางวะ อยู่ในห้องไปท้ายรถถัง
ใช่ ใช้ เอฟ สองพันด้วยนะ
มันอยู่นี่เหรอ
อยู่ในห้องแล้วตอนเนี้ย
เพิ่งนะพี่ผมดำ
เห็นปะ
จะมาจะมากล้าสอนหน่อย เจ็บหนักเลยว่ะสอนหน่อย เออ
ในห้อง โอ้โหเนี่ยผมยิงขาแม่งไปแล้วเจ็บหนักเลย
โอ้โห
เห็นแต่ขามันเมื่อกี้แม่ง
โอ้ยิงแม่งไม่ตายเหี้ย
เนี่ยอะไรวะทั้งระเบิดทั้งนี่ไม่ตายเหรอวะ ก่ออะไรวะพี่
ปหกหมวกขาว ผมน่าจะหลีแล้วเนี่ย
มันหายใจอยู่นะ
พีเคอ้อมไปเล่นได้ปะเอาตรงกล่องอะทางเข้า
กูดำอีกแก
ผมก็ดำผมดำท้องแต่ต้องหวดกับมันแล้ววะ
ศพผมมีไฟอยู่นะ
มาเพียบเลย
เองมีไฟเหรอศพเองอะ
มีลูกหนึ่งใช่
เอ้ย
ใครยิงอ่ะ
สอง
มันยิงพี่เหรอพี่ถังเมื่อกี้
บอทบอท
บอทยิง เคลียร์บอทอยู่เนี่ยโอ้
เจ็บเจ็บ โอ้โหผมจะตายว่ะทีเค
เทนช่วยหน่อย หน้าประตูเลย
หน้าประตูเลย อย่าเล่นเหลี่ยมนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเหมยกล้า มันก็เจ็บนะ
น่าอยู่ตรงซอก
โอ้ยพี่ถังเจ็บจัดเลยยัดเลยโอ้โห
มันอยู่ไหน
โอ้ยอยู่
ขวา
ก็ไอ้เหี้ยผมยิงมันก่อนเลยนะปืนมันลูกเหี้ยเลยวะ
โอ้ลูกหมดว่ะเฮีย
ซ้าย โอ้
โอ้โหมาอีกแล้ววะ
ต้องวิ่งไปรีสักทีอะ
เพื่อวิ่งไปรีแล้ว
ไอ้เหี้ย คนที่ได้คือหนูไอ้สัตว์
เออหนูขึ้น
โอ้โหลูกหมดไอ้เฮีย
หนูหนูอิ่ม
อยู่กับมันลูกหมด
ไอ้เหี้ยเลยมันใช้อ๋อเอ็มโฟร์
หนูก็หมวกขาวมา
ใช้ เอ็ม โฟร์ เก็บเสียงไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ย
เอ็มสี่ลูกห้ายิงเข้าหัวไอ้เหี้ยหมวกเน่าเลย